สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม The Floor is Lava นะครับ โอเคแล้ว โอเคนะครับ เกมเริ่มแล้ว โอเค ตอนนี้เกมเริ่มแล้ว ห้ามลงไปที่พื้นเด็ดขาดนะครับ ใช่ ผมทำอะไรอยู่หรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าผมทำอะไรอยู่ ลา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  ก็เลยร้องเพลงงานศพ ร้องเพลงงานศพ ไม่มีอะไรทำก็เลยร้องเพลงงานศพ นี่คือ สมมุตินี่คือลาวานะครับท่านผู้ชม เออ ปัญญาอ่อนมาก ตอนทำนั้นบอกว่าโอ้นะครับ เพื่อนทำผมนะครับ โอเคนะครับ รอบที่สองไม่มีอะไรทำก็เลยมายัดคอก เฮ้ย เฮ้ย ฉันจะแพ้ ฉันจะแพ้ เฮ้ย มันมีกล่องพาดอยู่หรือเปล่าเนี่ย อ้าย มาดูมือผมดิ เอ้ย ตาย บ้อง ยัดครบรอบที่สอง เฮ้ย โอเค อ่อนให้ โอ้โห อ่อนให้ อ่อนให้จนไม่ได้อ่อนแล้ว ไม่ได้อ่อนแล้ว นี่มันเกม The Floor is Lava หรือเกมยัดคอกเนี่ย แต่ตอนนี้มันยัง The Floor is Lava อยู่แหละ โอเค ยัดคอกอยู่บนโต๊ะ เอื้อ โกงชัดๆ กันเลยนะเนี่ย มีอะไรทำก็เลยหย่อนขาเล่นนะครับ นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง ชึบ ว่าตัวตุ้ม นี่ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บาย แล้วก็ผู้ชนะนะครับ ไม่รู้ โอเค อาจจะเสมอก็ได้ โอเค เพราะเพื่อนผลักผมนะครับ โอเค ไม่เป็นไร